สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระ เอฟ ซี พระธรรมชมครับ เดินทางมาหาพระบวชใหม่ นะครับเดินทางมาหาหลวงพี่นะผมหรือพระใหม่นะครับท่านผู้ชม แอบ นะครับ พามาย่ำโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาหาหลวงพี่แล้วท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับหกสี่นะครับให้ล่างนะครับไปบน สี่หก นะครับบน แปดห้านะครับมาล่างห้าแปดพี่น้อง นะครับเออ เอา นะครับ มาหาหลวงพี่ตั้งแต่ตองวดแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้พามาย่ำนับโค้งสุดท้าย นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับจังเข้าไปกราบ นมัสการหลวงพี่น้ำกันนะครับไปชมไปฟังน้ำกันนะครับเพื่อได้เป็นแนวทาง หาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะเออบ่มักกับบ่เป็นหยังเฮากับเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละท่านผู้ชม นะครับบรรยากาศ อ่ามื้อนี้ฝนบ่ตกท่านผู้ชม เออ นะครับฝนช่วงนี้ตกแทบทุกวันแต่ว่ามื้อนี้บ่มีฝน นะครับ เขาก็เริ่มจะถอกแล้วที่พี่น้องบ้านเฮา นะครับเขาเริ่มจะถอกแล้วนะครับ อ่าอีกเดือนสองเดือนนะครับอีกเดือนหน้าก็เหลือง นะครับเขาก็ออกร่วงแล้วนะครับท่านผู้ชม เอานะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไม่ให้หลวงพี่เพิ่นเน้นย้ำให้ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาแปดห้าให้บนมาหาแปดล่างล่างหกสี่นะครับไปบนสี่หกพี่น้อง นะครับก็ถือว่าบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาอยู่นะแปดห้ามาห้าแปดหกสี่มาสี่หกนะครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าสาธุบุญสาธุบุญ
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม พระ เอฟ ซี พระธรรมชมครับเดินทางมาหา พระบทใหม่พี่น้องพระใหม่นะครับหรือหลวงพี่นะครับท่านผู้ชม มาเน้นมาให้หลวงพี่เน้นย้ำให้นะครับโค้งสุดท้าย นะครับงวดที่ผ่านมาเอานะครับ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นนะพี่น้องเนาะ นะครับ ชุดนี้หลวงพี่ไก่แค่ชุดเดียวที่พี่น้องห้าหนึ่งแปด แปดหนึ่งห้า นะครับบ่หลายคู่บ่หลายตัวที่พี่น้องตัดเอาก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งห้า แปดห้า ห้าแปด นะครับเออ แต่ว่าเป็นชุดบนพันมาล่างห้าแปด <laughs> ชุดล่างนี้พี่น้องนะครับหกสี่ นะครับหลวงอ่าล่างเพิ่นไอ้หลวงพี่ให้เด่นเก้ากับหกนะครับเก้าสี่ เก้าสองกับกันหกสี่ หกสองพี่น้อง นะครับหกสี่นะครับไปบนสี่หก
ไม่บนสี่หก
นะครับ อ่าก็ถือว่าบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามามาถึงแปดห้า ห้าแปดนะครับหกสี่ สี่หกก็ถือว่ามาได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอา มาให้หลวงพี่เน้นย้ำให้นะครับท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน นะครับ มีตัวมักคักๆตัวเน้นคักๆบ่ครับงวดนี้
อ่า ก็มีทอดเจ็ดสองกับศูนย์สามนี่
เจ็ดสองกับศูนย์สาม
เพิ่ม แม่นเพิ่มศูนย์สาม
เพิ่มศูนย์สามครับผม
แม่น
อืมเอาศูนย์สามนี่ก็ให้ต้องงวดอยู่แล้วบ่ครับผม
แม่นแต่ว่า
แต่ว่าจะวงเพิ่ม
แม่น
อืม นี่
แค่สองคูณนี่
ท่านผู้ชมนี่ หลักร้อย แปดกับสาม เห็นชัดป่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเมืองตัวที่บ่าวเฒ่าเขียนให้
แต่สามมาหน่วย
สามมาหน่วย
มั่นใจแม่น
เน้นคักๆคู่ได้ก็ครับชุดบนนี่
สุดบนบ่
ครับ
นี่หนึ่งข้างมันก็สี่ศูนย์สามนี่ละกับเจ็ดเจ็ดสองนั่นล่ะ
ศูนย์สาม กับเจ็ดสอง
แม่นสอง
โอ้นี่ มาให้หลวงพี่เน้นย้ำให้หลวงพี่ว่าเน้นคักๆนี่ศูนย์สามกับเจ็ดสองชุดบน นะครับ สามตัวเลยครับผมชุดสามตัว
สามตัวก็ดี
แปดแปดศูนย์สาม
แม่น
เอา นะครับ หลักร้อยมีแปดกับสามโอ้หลวงพี่จับเพราะว่าหลวงพี่ให้ต้องงวดก็คือสามเจ็ดสองกับแปดเจ็ดสอง
แม่น
เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
อ่าเน้นเจ็ดสอง แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ย้ำก็คือเจ็ดสองกับศูนย์สาม
แม่น
จับใส่ให้กับแปดศูนย์สาม
แค่นั้น แม่น
อีกชุดหนึ่ง อ่าเอาพี่น้องให้วงศูนย์สามอีกชุดหนึ่ง
แม่นเพราะว่าให้มาแล้วนะมันออกจากนี่แล้ว
อ่า ครับ
ก็อยู่นักสี่
ชุดล่าง
คู่นี่แหละนี่
ศูนย์สามศูนย์สอง
แม่น
เจ็ดสามเจ็ดสองนี่บ่ครับ
แม่น
โอ้
เพราะมีสี่คู่หนึ่งเนาะ
ที่ให้ต้องวดเม็ดเดียวคือเจ็ดสอง
แม่น
แต่ว่าโค้งสุดท้ายให้ย่ำศูนย์สาม
อืม
ศูนย์สามด้วยพี่น้องเด้ออีกคู่หนึ่งชุดบนชุดล่างเลยครับ
สุดล่างมันก็สิ มันก็สิเป็นอันอันนี้แล้วนี่เก่านี่แม่นสองคู่นี่นะ
สองคู่เท่านั้น สองหนึ่งสองสามเท่านั้น
แม่น
เอาลอตเตอรี่ไว้เลย ชุดชุดนี้ก็เอาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องได้หาลอตเตอรี่ไว้ทามักแปดศูนย์สามนะครับ แปดเจ็ดสองหรือสามเจ็ดสอง อ่านะครับเดี๋ยวบ่าวเถามีเขียนเพิ่มให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับเขียนเพิ่มให้นะครับ อ่าเพิ่นเน้นขึ้นมากก็คือ
ลอตเตอรี่ก็เอาเอาทั้งสองตัวแล้วนี่
สองหนึ่งสองสามนี่บ่ครับผม
แม่น
หาไปเลยถ้า
นักยันมันขึ้นบนนี่ระวังบนไว้หน่อยเด้อ เอฟซี
ติดไว้ นะครับติดไว้
ยัน ยันมันเต้นขึ้นบนน่ะนะยันมันตามเก่า
เพราะว่าก็มีบอกกี่คู่ดอกนะครับเนาะ
แม่นยัง
ถ้าเอากับศูนย์สามเจ็ดสองสองหนึ่งสองสาม
แม่นแม่น
กันไว้นะครับเนาะ
กันไว้อยู่มันยันมันขึ้นบนน่ะนะ
เพราะว่า เพราะว่างวดที่แล้ว
แม่น มันสลับกันน่ะ
เห็นไหมครับ สลับกันนะครับสลับกันนะครับบ่าวเฒ่าก็ว่าให้บนมาล่างให้ล่างมาบนก็ถือว่าบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ผู้ เอฟ ซี เพิ่นว่าต้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าผู้บางคนว่าถ้าติดไว้
อืม
ก็ถือว่ามาอยู่เพิ่นว่าเออนะครับผม
จะติดไว้จะเล็กจะน้อยบ่ได้หลายเดือนนี้
อ่าก็ติดไว้ท่านผู้ชมกันไว้กันไว้อ่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่ามีเขียนเพิ่มก็คือ แปดศูนย์สามครับผม
แม่น
แปดศูนย์สาม อ่ะ
จะสามมาหน่วยบนได้
แปดศูนย์สาม
ถ้ามันมาสามนะ
อ่าเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
มันก็สิอยู่ภายในเจ็ดสามนี่ละคำมันก็ศูนย์สามกับเจ็ดสามคำมักสาม
อ่า นะครับหลักร้อยแปดกับสาม นะครับหลักสิบบนศูนย์กับเจ็ดหลักหน่วยบนสามกับสอง นะครับ มาเบิ่งที่บ่าวเถาเขียนให้ได้พี่น้องได้อ นะครับที่หลวงพี่เพิ่นให้ก็คือ ศูนย์สาม ศูนย์สอง นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสองนะครับที่หลวงพี่เพิ่นเน้นให้ตรงงวดก็คือ เจ็ดสองนะครับวงที่เจ็ดสองนะครับโค้งสุดท้ายนะครับเน้นอีกคู่หนึ่งคือศูนย์สามนะครับวงที่ศูนย์สามแล้วก็สามตัวสามเจ็ดสอง
สาม
แปดเจ็ดสองนะครับหลวงพี่ว่าเพิ่มอีกชุดหนึ่งก็คือแปดศูนย์สาม ศูนย์สาม
ก็ ก็อยู่นั่นนี่ละ
อ่า
บ่ได้เอามาทางอื่นหรอก
นะครับ อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งที่บ่าวเถาเขียนให้ตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อาจจะ เห็นบ่ชัดนะพี่น้องเนาะนี่ นะพระบทใหม่ได้อพี่น้องเด้อนะครับหลวงพี่หรือพระใหม่ท่านผู้ชม นะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบคือบ่าวเถาวา นะครับเบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้องเบิ่งก่อน
เออเบิ่งพระก่อนออกพรรษากัน
<laughs> เออ นะครับงวดที่แล้วถือว่ามาทั้งแปด แปดห้าห้าแปด หกสี่สี่หกพี่น้องแต่ว่ามาตกกลับ
มาตกครับ
แต่ว่าสลับกัน นะครับบ่าวเฒ่าก็บ่ได้ว่าเขาดอกพี่น้องเพราะว่า มันสลับนะพี่น้องเนาะแต่ผู้ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้แบบนี้ก็ก็เขาแล้วสั่นเพิ่นว่าถูกของเพิ่นอยู่เพิ่นว่า อ่าท่านผู้ชมมีมีเพิ่มนะพี่น้องมีเพิ่มก็คือ อ่าแปดศูนย์สามนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับมีเน้นเพิ่มคือศูนย์สาม นะครับตองวดเน้นเจ็ดสองมีมีเพิ่มคือศูนย์สามแล้วก็สามตัวมีเพิ่มแปดศูนย์สามเท่านั้น
แม่น
นะครับ อ่า สิบบนศูนย์กับเจ็ดหน่วยบนสามกับสองหลักร้อยแปดกับสามพี่น้อง นะครับศูนย์สาม ศูนย์สอง เจ็ดสาม เจ็ดสอง สี่คู่ชุดบน อ่าโค้งสุดท้ายมีว่องให้เพิ่มคือศูนย์สาม นะครับเน้นตองวดเจ็ดสอง นะครับ กันไว้น้ำด้วยพี่น้องเด้อชุดบนกับกันล่างไว้น้ำชุดล่างเข้ากับกันบนไว้น้ำ
กันไว้จากน้อย
อ่าสามตัวสามเจ็ดสองแปดเจ็ดสองนะครับมีเพิ่มขึ้นมาคือแปดศูนย์สามโค้งสุดท้าย
<laughs> อืม
ตัวเน้นเลยหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง ล่างนะครับวิ่งสองบนบนวิ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับล่างวิ่งสองเด่นสอง สองหนึ่ง สองสาม นะครับสี่คู่นี้เขาหาไว้เลยครับสองหนึ่ง สองสาม ศูนย์สาม เจ็ดสอง สี่คู่นี้ติดไว้นะพาลอตเตอรี่ไว้
แม่น ติดไว้โลด
แต่ว่าชุดสามตัวเน้นคักๆชุดใดครับสามตัวหลวงพี่
มันก็สิ คือเก่ามันนี่แหล้วนี่ แต่ว่าแค่เพิ่มไปให้แต่จะได้ศูนย์สาม
บ่ครับ
อืมแต่ว่าเน้นตัวเก่า
แต่ว่าบ่บ่มีตัวใดเน้นก็กันบ่
นะ
เน้นทั้งผีบ่ครับผม
เน้น กว่ากันบ่ มันก็สิศูนย์สามอยู่แล้ว
แปดศูนย์สาม
แม่นโค้งสุดท้าย
แปดศูนย์สามครับหลวงพี่ว่าเน้นชุดนี้ได้พี่น้องเด้อ
หรือจะเอาสามศูนย์สามก็เอา
เน้น อ่าเน้นชุดนี้
ใส่เอา
อ่านะครับเน้นชุดนี้แปดศูนย์สาม ผู้ใดมักหลักสามกับสามศูนย์สามนะครับเนาะ
แม่น
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อชุดล่าง เน้นคักๆสองหนึ่งให้เก่า
แม่น
ตัวนี้เลยครับสองสามนิด เน้นบ่
มันก็สองตัวนั่นก็ติดไว้แหน่จักห่าง
ติดไว้แน่น้องเด้อนะครับติดไว้เน้นทั้งสองคู่นั่นแหละ นะครับเน้นไว้ทั้งสองคู่นะครับท่านผู้ชม
มัน เพราะมันสองคู่หนึ่งอะนะ
อ่าครับผมเน้นกะแต่ว่าเน้นคักๆกับสองหนึ่ง
อืมบอนวงให้นั่นล่ะ
ตัวร่องกับสองสามนะครับชุดบนก็เน้นศูนย์สามกับเจ็ดสอง แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับ เมื่อนี้พาเดินทางมาหาหลวงพี่ท่านผู้ชมนะครับมาหา พระบวชใหม่นะครับผมมาหาพระใหม่นี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าไม่ให้ย้ำให้โค้งสุดท้าย
เออมันมานเฮงๆวันนี้
สาธุค่ะ
<laughs> อย่าให้พลิกไปพลิกมานี่บ่ให้ลง
สาธุ เอ่อ ให้มาตรงๆ
ให้มาตรงๆบน
บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณ หลวงพี่นะครับท่านผู้ชม ให้โชคให้มานนะครับเนาะ
อืมให้โชคให้มานดิ
อ่า
อืม
นะครับ
ออกพรรษาล่ะ
อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ
งวดต่อไปก็ออกพรรษาดอกอันนี้
อ่า
<laughs> อยู่ในพรรษามันบ่ถึกจักปี
อ่าให้โชคให้มานนะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุขคนด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
อ่า อืม
นะครับชุดบน
แล้วแต่ แล้วแต่มัก
ชุดบนกับศูนย์สามกับเจ็ดสองล่างกับสองหนึ่งกับสองสาม นะครับสามตัวแปดศูนย์สามตัวเน้นนะครับท่านผู้ชม สามเจ็ดสองแปดเจ็ดสองตัวรอง ให้โชคให้มาได้พี่น้องเด้อ นะพอกันคลิปหน้าครับผม
อ่ามันมานเฮงเฮงศูนย์สาม
สาธุครับผม
อ่า
สาธุค่ะ
สาธุครับ